สวัสดีครับ วันนี้น้องปุ้ยบริษัทคอนแทคนะครับ วันนี้ข้างหลังเราก็เป็นนาข้าวนะครับ ในช่วงประมาณ ยี่สิบ กว่าวันเกือบ สามสิบ วันนะครับ น่าจะเป็นช่วงยาเก็บแล้วเนาะ ซึ่งในยาเก็บนะครับ ผมก็จะแนะนำตัวนาคอนนะครับ จะเป็นสาร ทู โฟร์ ดี บวกโพรพานิลนะครับ ตัวนี้จะเป็นเนื้อญี่ปุ่นเลยนะครับ ที่ทางบริษัทได้นำเข้ามานะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเก็บนะครับในช่วงของประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วันถึง สามสิบ วัน แต่ว่าผมแนะนำก็อยู่ช่วงประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วันนะครับ จริงๆตัวนี้นะครับก็ได้นะครับตัวไหนบ้างนะครับ ก็ได้กกนะครับ หนวดปลาดุกนะครับ สะอิ่งสะเองขาเขียดนะครับ แล้วก็พวกผักปอดผักบุ้ง นะครับ ก็ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ยังไงนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ตัวของนาคอนนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ได้ประมาณ สามถึงสี่ ไร่นะครับ ถ้าเกิดเกษตรกรท่านใดนะครับ จะสอบถามนะครับ ก็ดูราคาได้ที่จุดจำหน่ายเลยครับ สวัสดีครับ